ไหว้พระทำบุญ เสริมดวงชะตา ขอพรให้ประสบความสำเร็จในชีวิต สวัสดีทุกคน กินเที่ยวมู at Nonthaburi จะพาไปเที่ยวทริปสำเร็จ บุญหนัก สักใหญ่ทริปนี้เราไปไหว้พระทำบุญที่วัดในจังหวัด Nonthaburi สามวัดด้วยกัน เริ่มต้นที่วัดโตนดบางกรวยไหว้หลวงพ่อสำเร็จพระพุทธรูปปางมารวิชัย ที่ประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถ โดยเชื่อกันว่าหากใครมาสักการะขอพรจากหลวงพ่อสำเร็จแล้ว จะได้รับความสำเร็จสมปรารถนา โดยเฉพาะในเรื่องหน้าที่การงาน อยากเลื่อนขั้น อยากเลื่อนตำแหน่ง เสริมดวงชะตาบารมี ถ้าประสบความสำเร็จตามคำขอ จะนำข้าวสารและน้ำดื่มมาถวายเพื่อแก้บน จากนั้นไปต่อที่วัดโพบางโอ เป็นวัดเก่าแก่ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน กราบไหว้หลวงพ่อบุญหนัก ซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่มีอายุมากกว่า สามร้อย ปี ซึ่งใครมากราบไหว้ขอพร จะมีอำนาจวาสนา ตำแหน่งใหญ่โต และหน้าอุโบสถมีรูปสลักหินยักษ์ต้นหนึ่งหน้าดุ อีกต้นหน้ายิ้ม ถือกระบอง เป็นจุดเด่นของวัด ซึ่งเป็นศิลปะจากจีน สวยงามและน่าชมเป็นอย่างมาก ปิดท้ายที่วัดสักใหญ่ กราบขอพรหลวงพ่อสุโขทัย พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่ที่มีอายุมากกว่า หกร้อย ปี ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย หล่อด้วยทองสำริดเชื่อกันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มาก ผู้คนนิยมมาสักการะขอพร โดยเฉพาะเรื่องสุขภาพและโชคลาภทริปสำเร็จบุญหนักสักใหญ่ เป็นทริปที่เหมาะกับคนที่อยากไหว้พระทำบุญ เสริมดวงชะตาบารมี อำนาจวาสนา เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง สุขภาพและโชคลาภ ชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานกินเที่ยวมู at Nonthaburi กันด้วยนะ